วอนอย่าซูม ป๋อ ณัฐวุฒิ เผยภาพภรรยา ถามใส่กางเกงไว้ข้างในหรือเปล่า ป๋อ ณัฐวุฒิ เผยภาพภรรยา ชุดเดรสรัดรูป พร้อมเกิดคำถามในใจว่า เธอได้ใส่กางเกงอะไรไว้ข้างในหรือเปล่า เป็นคุณแม่ที่ยังสวยเป๊ะไม่มีเปลี่ยนจริงๆสำหรับเอ๋พรทิพย์สกิดใจ โดยเราจะเห็นผลงานการแสดง ผลงานอื่นๆของแม่ผ่านจอแก้ว และทางช่องโซเชียลมีเดียอยู่เรื่อยๆ และจะเห็นภาพสวยๆของแม่ผ่านอินสตาแกรมอีกด้วย แต่ละลุคทำหลายคนตะลึง ตาค้าง กดไลค์และคอมเมนต์ชมเรื่อยๆ ทางด้านคุณสามี ป๋อ ณัฐวุฒิสกิดใจ ก็หวงหนักมาก เวลาแม่แต่งแซ่บ ล่าสุดหนุ่มป๋อโพสต์ภาพภรรยาลงอินสตาแกรมมาในลุคชุดเดรสรัดรูป พร้อมแคปชั่นบอกว่านี่คือเอ๋พรทิพย์ ภรรยาไฮโซป๋อ ทายาทแสนล้าน ในเครือสกิดใจกรุ๊ป ต้องบอกเลยว่าดูรูปนี้แล้วเกิดคำถามในใจว่า เธอได้ใส่กางเกงอะไรไว้ข้างในหรือเปล่า รบกวนอย่าซูมดูนะครับ อย่าอย่าอย่าเฮ้ย บอกว่าอย่าซูมอย่าซูม นั่นไง บอกไม่เชื่อเลยสักคน ขอเป็นทายาทเศรษฐีสักวันนะ ตื่นตื่นตื่น กลับมาเพชรบุรีดีกว่า ท่ามกลางชาวเน็ตแห่กดไลค์และคอมเมนต์กันสนั่น